เฮ้ย ดูแล้ว
แท็กซี่ แท็กซี่
ไปค่ะ วิ่งเข้าฝุ่นค่ะ
ถล่มในเจเจหมด เฮ้ย ยินไปข้างหลัง เฮ้ย คนที่อยู่ตรงนั้นมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย มีใครเป็นอะไรเปล่า ไม่รู้ ตึกโดนนะ
ไปค่ะ ฝุ่นค่ะ รีบวิ่งค่ะ
ตึกถล่ม สงสารนะ
ไปค่ะพี่ วิ่งค่ะ มันฝุ่นค่ะ